อ่าโอ้โหท่าสวยทุกคน <laughs> ไปค่ะฮึบอุ้ยอุ้ยโอ้โห วู้ สวัสดีทุกคนเลยนะคะต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม นะหรือปี สองห้าหกหก นั่นเองนะคะก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะพี่นิวก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันของปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเล่นแมปนี้กันเลยดีกว่าแมปนี้ชื่อว่า Broken Bone นะคะหรือว่าแมปกระดูกหักนั่นเองแต่ว่าเป็นแมปกระดูกหักแมปใหม่ในเกม Roblox นั่นเองนะคะเห็นเขาว่าเป็นแมปกระดูกหักที่สนุกพี่นิวก็เลยลองเข้ามาดูกันอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยทะแดนนี่เลยพี่นิวก็แต่งตัวเป็นน้องวันพุธนะคะวันนี้เราจะพาน้องวันพุธมากระดูกหักกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดน้องวันพุธกระดูกหักจะเป็นยังไงนะคะเออจะสังเกตว่าในแมปนี้เนี่ยมันมีอะไรห้อยๆอยู่ตรงเอ่อตรงคอเรานะคะพี่นิวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรแล้วคนอื่นมีห้อยๆเหมือนน้องวันพุธหรือเปล่าเนี่ยอ๋อมีนะทุกคนนี่อย่างเบคอนคนนี้ก็มีนะคะนี่เห็นปะทุกคนนี่แต่ว่าเขาไม่ขยับไงมันก็เลยไม่ห้อยเหมือนของน้องวันพุธนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันดีกว่านี่จะบอกว่าเราต้องเข้าไปเล่นตรงนี้นะตรงที่มันเขียนคำว่า play หรือว่าเล่นนั่นเองเข้าไปเลยจ้ะอ่ะแล้วมันก็จะพาเราไปตรงภูเขาน้ำแข็งนั่นเองนะอันนี้คือด่านหนึ่งนะคะเป็นด่านหนึ่งที่ทุกคนต้องมาทำการกระดูกหักตรงนี้โดยการที่เราต้องกระโดดลงไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาน้องวันพุธกระโดดลงไปเลยแล้วกันมา มาดูกันว่าจะกระดูกหักขนาดไหนโอ้โห โอ้โห ทุกคนเอาเอาเรื่องอยู่นะว่าไปเด้อยังไงเรามันดูแบบว่ามันดูแบบว่า โอ้โหมันดูแบบนั่นแหละครับคุณผู้ชมอุ้ยกระแทกโอ้โหต้นไม้ ต้นโอ้โอ้โอ้โหมีมีแบบเอฟเฟกต์เลือดด้วยอ่ะอ่ามาดูกันนะคะนี่การวินิจฉัยโรคและเราก็ได้เงินมาเจ็ดร้อยยี่สิบหกบาทนะถือว่าน้อยมากเลยอ่ะแล้วก็มีการให้เรากดดูรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยคืออะไรอ่ะอ๋อถ้าเกิดเรากดดูรายละเอียดเนี่ยมันก็จะบอกนะ <laughs> ว่ากระดูกช่วงไหนเราหักบ้างนะเออจะบอกว่าแมปนี้คือแบบโอ้ my god มากเอาแหละเดี๋ยวเราลองไปเล่นซ้ำดูนะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้เราได้เงินมาน้อยมากอ่ะเฮ้ยทุกคนตรงเนี้ยมันมีให้เรากดชิปนะคะกดชิปแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นอ๋อ อ๋อแล้วทุกคนที่มันห้อยๆอยู่ตรงตัวเราคือลูกโป่งมันคือลูกโป่งเฮ้ยในแบบนี้มันให้ลูกโป่งเรามาฟรีๆเลยอะโดยที่อุ้ยอุ้ยพอแบบว่าใช้ไอเทมลูกโป่งนะคะรู้สึกว่าเจ็บหนักเจ็บหนักอยู่นะเฮ้ยยังไงยังไงโอ้ยโอ้ยน้องวันพุธ น้องวันพุธ ไม่นะเอามาดูกันนะคะเออโอ้โหทุกคนจะบอกว่าพอเอ็กซเรย์กระดูกมาเนี่ยในรอบนี้ก็อ่าเจ็บหนักพอสมควรนะคะจะเห็นว่าตามข้อกระดูกเรานี่เป็นวงวงสีแดงเลยแล้วก็ได้เงินมาหนึ่ พันแปดร้อยสิบสี่ บาทเฮ้ยครั้งนี้ได้เยอะครั้งนี้ได้เยอะโอเคได้อยู่อ่ะมาเล่นซ้ำกันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราลองใช้ไอเทมลูกโป่งอีกรอบหนึ่งนี่น้องๆวันพุธดิห้อยต้องแต่งเลยอะ เอาไปตอนนี้นะคะเราก็ใช้ไอเทมลูกโป่งในการเป็นตัวช่วยอืมอืมโอ้ย ก็อย่างที่บอกนะว่ายิ่งเจ็บหนักเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เงินเยอะโอ้โหโอ้โห โอ้ วิ่งเลยอะ เฮ้ยโหจะบอกว่าครั้งนี้กระดูกคือแบบว่าเออแดงเกือบทั้งตัวเลยนะแล้วก็ได้เงินมา สามพันเก้าร้อย อุ้ยได้เงินเยอะมากงั้นเดี๋ยวเราไปที่เอ่อล็อบบี้ก่อนดีกว่านะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะไปร้านค้าดูก่อนนะมีเงินอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อยยี่สิบ บาทส่วนในนี้ก็จะเป็น shop ร้านค้าโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดู shop กันมาดูกันว่าใน shop มันมีอะไรขายบ้างใน shop นะคะมันก็จะมีตัวช่วยนะคะตัวช่วยที่ทำให้เรากระดูกหักมากยิ่งขึ้นอย่างอันนี้นะคะเรามีลูกโป่งอยู่แล้วลูกโป่งมันให้เรามาฟรีๆเลยอันต่อไปนะคะอันนี้ก็ใช้เงินในเกมซื้อนะราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทโอ้โหราคาแพงมากเหมือนกับว่ามันเป็นใบพัดติดหัวเรานะคะอันนี้แต่ว่ามันแพงมากเลยอะทุกคนแล้วมันก็จะมีให้เราอัปเกรดความสามารถเรานะคะนี่แล้วถ้าเกิดน้องวันพุธอยากไปเล่นด่านอื่นทำยังไงเราก็ต้องมากดตรงคำว่า stage นะคะนี่จะเห็นว่าถ้าเกิดเราเบื่อด่านเดิมแล้วเนี่ยเราจะไปด่านอื่นเราต้องใช้เงินใช่ไหมอ๋อรู้สึกว่าด่านที่สองใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการเก็บเงินเพิ่มนะทุกคนโอ้โหพอเลื่อนดูนี่คือมีหลายด่านมากทุกคนคือแบบว่าเยอะมากเอาแหละเดี๋ยวเราพาน้องวันพุธไปกระโดดกันอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้เงินของเรายังน้อยอยู่เราต้องการเงินที่จะไปด่านสองซึ่งด่านสองเนี่ยมันใช้เงินเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราให้น้องวันพุธเนี่ยทำการกระโดดให้กระดูกหักจนกว่าจะได้เงินเยอะๆนะคะไปโอ้โห โอ้โห ไปไหวไหมไหวไหมท่าสวยนะน้องวันพุธยังไงขอแบบว่าขอตังค์เยอะๆเอออุ้ยกระแทกป้ายเลยในครั้งนี้โอ้โหรู้สึกว่าเจ็บไม่หนักนะทุกคนได้เงินมาแค่พันห้าเองอะเอาแหละมาเล่นซ้ำกันนะคะเราต้องทำการเก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะน้องวันพุธเข้าใจไหมว่าต้องกระโดดให้กระดูกหักเยอะที่สุดถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงนะคะน้องวันพุธเราคงแบบว่าเลิกเล่นไปแล้วนะเพราะว่า <laughs> เป็นแมปที่ดูแบบว่าเจ็บตัวมากๆเลยนะคะเอาไป อุ้ยมาดูกันในรอบนี้นะคะว่ายังไงจะได้เงินมาเยอะไหมจะเจ็บหนักหรือเปล่าเฮ้ยลงน้ำเหรออุ้ยลงน้ำทุกคนดูแล้วเจ็บไม่หนักแน่ๆเลยอะได้เงินมาแค่พันสี่นะคะตอนนี้น้องวันพุธมีเงิน สองหมื่นหกพัน แล้วเย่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 เอาแหละเดี๋ยวเรามาทำการไป stage อื่นดีกว่านะหรือไปด่านอื่นกันนะทุกคนนี่ค่ะด่านที่สองราคา สอ หมื่นห้าพัน เหรียญจัดไปนะปลดล็อกแล้วเรียบร้อยเราจะไปด่านที่สองกันเนี่ยอ่ามาแล้วตอนนี้น้องวันพุธได้ทำการปลดล็อกด่านที่สองแล้วนะทุกคนด่านที่สองก็จะเป็นประมาณนี้น้องวันพุธเนี่ยก็จะขึ้นมาอยู่บนภูเขาที่สูงขึ้นนะคะไปเลยวันพุธอ่าใช้ลูกโป่งเป็นตัวช่วยเหมือนเดิมนะคะเพื่อที่จะได้เจ็บหนักๆไปเลย ไปฮึบ โอ้โหเอ้าวิ่งเลย อุ้ย หัวกระแทกเลยเฮ้ยยังไปได้ต่อโหเมื่อกี้วิ่งเลยทุกคนถ้าเกิดวิ่งวิ่งแบบนั้นเนี่ยน้องวันพุธจะได้เงินเยอะหรือเปล่าเนี่ยไปนะอย่าหยุดอย่าหยุดหยุดแค่นี้เหรอโหดูท่า <laughs> เอามาดูเงินกันนะโหทุกคนได้เงินมา เจ็ดพัน เลยนะคะเป็นการได้เงินที่เยอะที่สุดพอเราดูแผ่นเอ็กซเรย์นะปรากฏว่าตรงหัวนะคะอ๋อเจ็บตรงหัวนี่เองเราถึงได้เงินมาเยอะไปกันต่อนะคะเนี่ยไปโลดก็มาดูกันนะคะว่าในรอบนี้ยังไงถ้าเกิดเราหัวลงแรงๆเนี่ยเราจะวิ่งนะ เออแต่ว่าครั้งนี้ไม่วิ่งแต่ก็มาดูกันว่ายังไงเฮ้ยไปต่อดิอย่าหยุดนะเออยังไปได้ต่อกระแทกอุ้ยอ่ะยังไปได้ต่อนะคะเฮ้ยอืมอืมโอเค วันพุธไหวไหมถ้าเกิดวันพุธพูดได้คงบอกว่าฉันไม่ไหวแล้วฉันจะตุยแล้วโอ้โหทุกคนครั้งนี้คือแบบว่าร่วงลงมาสูงมากอืมอืม โอ้โหดูท่าท่าสวยมาดูเงินกันนะคะได้มาแค่ สองพัน บาทอะไรกันครับเนี่ยจะบอกว่าเมื่อกี้คือแบบว่าดูแบบว่าเจ็บมากเลยนะแต่ก็ได้แค่ สองพัน บาทจะบอกว่าเงินในเกมนี่คือขายถูกนะทุกคนเพราะว่าเราจ่ายยี่สิบเก้า Robux เราได้เงินมา ห้าแสน เลยนะคะงั้นเดี๋ยวพี่นิวนะคะขอซื้อสักเอ่อหนึ่งล้านแล้วกันนะจ่ายสี่สิบเก้า Robux นะทุกคนนำมาดูกันหุยจะบอกว่าเราสามารถซื้อเป็นของขวัญให้เพื่อนได้ด้วยนะให้เพื่อนที่อยู่ใน map อะว้าวจะบอกว่า map นี้ใจดีมากเลยอะแต่ว่าพี่นิวขอซื้อให้น้องวันพุธแล้วกันนะคะไปจากก็ประมาณสี่สิบเก้า Robux เราจะได้เงินในเกมมาหนึ่งล้านเอามาดูกันนะคะอ่ะแล้วตอนนี้น้องวันพุธนะคะก็มีเงินหนึ่งล้านแล้วงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยลองไป stage อื่นดีกว่าเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนจุดบ้างดีกว่านะคะนี่เราลองมาตรงโซนหุบเขาบ้างราคา สี่หมื่น เรียบร้อยนะพี่นิวซื้อแล้วแล้วก็ต่อไปนะเดี๋ยวเรามาซื้อนี่ดีกว่าทุกคนนี่ที่มันเป็นเหมือนใบพัดอยู่บนหัวตอนนี้เรามีเงินแล้วอะเราก็ซื้อไปเลยนะคะเท่านั้นยังไม่พอนะคะเรามีเงินใช่ไหมเราก็มาทำการอัปเกรดกันนะคะนี่สามารถอัปเกรดการกระดูกหักได้ด้วยนะคะก็อัปเกรดไปเลยแน่แต่ว่าต้องใช้เงินในเกมนะคะพอเราอัปเกรดปุ๊บมันก็จะเป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามนะคะทุกคนเพื่อที่ว่าตอนเรากระโดดลงมาเนี่ยเราจะได้แบบว่ากระดูกหักเยอะๆนะคะนี่ค่ะก็อัปเกรดไปเลยพี่นิวขออัปเกรดให้ถึงเลเวลห้าก็พอนะคะรับรองว่าครั้งนี้น้องวันพุธของเรากระโดดได้กระดูกหักเยอะแน่ๆเราไปที่หุบเขากันเลยมาเลยนะหุบเขานะนี่แล้วรู้สึกว่าน้องวันพุธอุ้ยเดี๋ยวนะทิ้งทำไมทิ้ง <laughs> โอ้ กลายเป็นว่าทิ้งนะคะ นี่จะบอกว่าไอพัดนี่คือแบบว่าไปอยู่ตรงมือติ้งเลยนะคะเอาวิธีการใช้ก็คือต้องกดชิปนะคะ อ่าโอ้โหท่าสวยทุกคน <laughs> เฮ้ยได้อยู่นะเออสวยงาม ยังไงคะ ลงไปเลยจ้าอ่าตอนนี้น้องพุธลงไปแล้วนะ ไปค่ะฮึบอุ้ยอุ้ยโอ้โห จะบอกว่านี่คือตรงโซนหุบเขานะคะยังไหลไปได้อีกอืมสูงเหมือนกันนะเนี่ยไปค่ะโหโอ้โหเดี๋ยวนะวันพุธไหวนะไป โอ้ยลงน้ำมาทุกคนรู้สึกว่าได้เงินมา สามพัน ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะต่อไปเรามาซื้อด่านใหม่ดีกว่านี่ แอล หนึ่ง ดินแดนอันตรายนะคะอ่ะจะบอกว่าด่านนี้หนึ่งแสนเรียบร้อยนะคะไปดูกัน ขึ้นชื่อว่าดินแดนอันตรายไปเลยหมุนไปติ้วๆแบบนี้เลยอ่า มาดูกันว่าจะอันตรายสมชื่อหรือเปล่า ครั้งนี้น้องวันพุธเราจะเจ็บหนักหรือเปล่านะทุกคนอือหือไปแล้วไปแล้วถ้าสวยฮึบอุ้ยโหชนต้นไม้ยังไงโอ้โหอันตรายจริงๆอือหือกระดูกก๊อบแก๊บเลยครั้งนี้ ยังไงหยุดอย่าเพิ่งหยุดนะไปให้สุดแล้วหยุดที่พื้นเฮ้ยโอ้ยเอ้ยเอามาดูกันนะว่ายังไง โอเคอุ้ยได้เงินมาหกพันว้าวก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะก็แหละทุกคนพี่นิวก็ได้พาน้องวันพุธหรือว่าน้องเวนเดย์นะคะมาเจ็บตัวกระดูกหักใน map นี้จะบอกว่า map นี้เป็น map กระดูกหักที่ดีมากๆเลยนะคะเป็น map กระดูกหัก map ใหม่ที่แบบว่าสนุกมากถ้าเกิดอยากเล่นเดี๋ยวพี่นิวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะลองมากระดูกหักกันรับรองว่าสนุกแน่นอนวันนี้น้องวันพุธขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะขอไปหาหมอก่อนตอนนี้กระดูกไม่เหลือแล้วไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บสรุปแล้วนะพี่นิวชอบไอเทมที่เป็นใบพัดอยู่ตรงหัวมากที่สุดนะทุกคนเอาแหละงั้นเดี๋ยวเรานะคะมากระโดดกันอีกรอบหนึ่งปิดท้ายคลิปไปจ้ะวันพุธหมุนเป็นใบพัดโดเรมอนเลยอ่ามาดูกันนะคะว่าครั้งนี้วันพุธจะเจ็บหนักหรือเปล่าแต่รู้สึกสงสารติ้งมากเลยนะคะดูมืออ่ะไปอึ๊บอุ้ย ปิดท้ายได้สวยงามจบเลยได้ตังค์มา หกพันเก้าร้อย นะคะ <laughs> จะบอกว่าเมื่อกี้ช่วงหัวกับช่วงแขนกระแทกแรงมาก
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts.